สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวของทางด้านนายอเล็กซานเดอร์โนวักรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนะครับได้ออกมาเตือนว่าการห้ามนำเข้าน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติของรัสเซียจะผลักดันให้ตลาดพลังงานของโลกนั้นพังทลายลงนะครับ ก็บอกว่าเห็นได้ชัดว่าหากไม่มีพลังงานไฮโดรคาร์บอนของรัสเซียหากมีการนำมาตรการคว่ำบาตรมาใช้ตลาดน้ำมันและก๊าซนั้นจะล่มสลาย ซึ่ง ที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักจึงบอกนะครับว่าสหภาพยุโรปซึ่งกำลังเผชิญกับการเพิ่มขึ้นของราคาและก็การขาดแคลนพลังงาน เนื่องจากว่ามีการระงับท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู เมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากสหรัฐทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมาราคาไฟฟ้าในยุโรปเพิ่มขึ้นสิบเท่าขณะที่ราคาก๊าซเพิ่มขึ้นอีกห้าเท่ารองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียก็บอกนะครับว่าจุดหนึ่งราคาของก๊าซนั้นจะพุ่งขึ้นไปถึง สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรและนี่ไม่ใช่ราคาที่สูงที่สุดของมันด้วยมันมีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นมากกว่านั้น ทั้งนี้ทั้งเยอรมนีได้ระงับการส่งก๊าซผ่านท่อก๊าซ Nord Stream ทู เพื่อตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนซึ่งโนวักบอกว่าคำสั่งห้ามดังกล่าวเป็นเรื่องไร้สาระอย่างยิ่งและก็บอกว่าผู้บริโภคชาวยุโรปจะเผชิญกับการขึ้นราคาที่เพิ่มมากขึ้นตามมา ทางด้านอเล็กซานเดอร์โนวักจึงย้ำนะครับว่าการไร้ความสามารถอย่างสิ้นเชิงของผู้มีอำนาจตัดสินใจในยุโรปอันเนื่องมาจากนโยบายที่ปราศจากการคิดให้รอบคอบและขาดการวางแผนเชิงกลยุทธ์นำไปสู่ผลลัพธ์อย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นมีคำสั่งให้หน่วยงานทุกแห่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการภายในหนึ่งสัปดาห์ก็คือให้ทางด้านกลุ่มประเทศและดินแดนที่ไม่เป็นมิตรนั้นเนี่ยครับชำระค่าพลังงานที่ซื้อขายกับรัสเซียเป็นเงินรูเบิลเท่านั้นเนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมในการส่งมอบสินค้าของรัสเซียให้แก่สหรัฐและยุโรปเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเงินยูโร สำหรับประเทศและดินแดนที่ไม่เป็นมิตรตามประกาศของรัฐบาลรัสเซียเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่สหรัฐแคนาดารวมถึงสมาชิกสหภาพยุโรปอีกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศสหราชอาณาจักรและดินแดนพ้นทะเลทุกแห่งของสหราชอาณาจักรรวมถึงยูเครนมอนเตเนโกรสวิตเซอร์แลนด์แอลเบเนียอันดอร์ราไอซ์แลนด์ลิกเทนสไตน์โมนาโกนอร์เวย์ซานมาริโนนอร์ทมาซิโดเนียหรือว่ามาซิโดเนียเหนือรวมถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียไมโครนีเซียนิวซีแลนด์สิงคโปร์และหนึ่งในนั้นก็มีเกาะไต้หวันด้วยนะครับขณะที่เยอรมนีซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของรัสเซียในการซื้อก๊าซธรรมชาติวิจารณ์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวว่านี่เป็นการละเมิดข้อตกลงและจะหารือกับประเทศอื่นในยุโรปว่าควรดำเนินการอย่างไรต่อไปในขณะที่อิตาลีและก็ออสเตรียก็กล่าวในเบื้องต้นว่าจะยังคงจ่ายเป็นเงินยูโรต่อไปแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นไปได้ต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนั้นเนี่ยครับทวีปยุโรปนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเป็นสัดส่วนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ หากจำแนกเป็นรายประเทศก็พบว่าเยอรมนีนำก๊าซธรรมชาติเข้าจากรัสเซียเนี่ยมากที่สุดคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูครับนี่เป็นมาตรการที่ทางด้าน รัสเซียนั้นกำลังตอบโต้กลับไปทางด้านประเทศที่ไม่เป็นมิตรนะครับนั่นก็คือว่าประเทศไหนก็ตามที่ซื้อก๊าซหรือว่าพลังงานเนี่ยครับจากทางด้านรัสเซียต่อไปจะต้องชำระเป็นเงินรูเบิลเท่านั้นครับ